เด็กสาวคนนี้เป็นแวมไพร์ที่ไร้ประโยชน์ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ ปกติเธอจะทำตัวลึกลับและเย็นชา แต่พอถึงเวลาต้องดื่มเลือดเมื่อไหร่ เธอกลับเผยธาตุแท้ที่ทำเอาเด็กหนุ่มถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว ตอนที่เด็กสาวเพิ่งย้ายมาโรงเรียนนี้ เธอก็ได้รับความชื่นชมจากเพื่อนร่วมชั้น เด็กหนุ่มคิดว่าเธอไม่น่าจะอยากคุยกับเขา แต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อทั้งคู่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มทำความสะอาดเดียวกัน หลังเลิกเรียนเด็กหนุ่มขอให้เด็กสาวช่วยทำความสะอาดที่สูงๆ เพราะแวมไพร์น่าจะบินได้ แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เด็กสาวก็เอื้อมไม่ถึงอยู่ดี เด็กหนุ่มแนะนำเธอว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆ ก็ไม่เป็นไร แต่เด็กสาวกลับยืนกรานว่าเรื่องแค่นี้ง่ายจะตายไป เพราะว่าเธอพลาดทำของที่อยู่ด้านบนหล่นลงมาทับตัวเองจนจมอยู่ใต้กองของพวกนั้น หลังจากลุกขึ้นมาได้ เด็กสาวก็ยังคงรักษาความเย็นชาเอาไว้ และเปิดขนมของตัวเองกินอย่างใจเย็น แต่เธอกลับกินเละเทะจนหกลงพื้นอย่างไม่ใส่ใจ ซึ่งการกระทำนี้ทำลายภาพลักษณ์เธอจนหมดสิ้น เด็กหนุ่มตระหนักขึ้นมาว่าเด็กสาวอาจจะกำลังหิว แต่แวมไพร์ควรจะดื่มเลือดใช่ไหมทำไมเด็กสาวถึงเลือกที่จะกินขนมล่ะ พอเด็กสาวได้ยินคำว่าเลือดเท่านั้นแหละ เธอก็คุกเข่าลงอย่างเศร้า และบอกว่าเธอกำลังพยายามอดทนอย่างหนัก เมื่อได้ยินดังนั้น เด็กหนุ่มจึงเสนอให้เด็กสาวดื่มเลือดของเขาอย่างใจกว้าง แม้ว่าเด็กสาวจะใจเต้น แต่เธอก็รีบส่ายหน้าปฏิเสธ เธอบอกว่าเธอไม่ถนัดเรื่องการดื่มเลือดเลย เพราะร่างกายมนุษย์นั้นซับซ้อนเกินไป เธอไม่สามารถหาตำแหน่งเส้นเลือดและความแรงในการกัดได้เลย แต่เด็กหนุ่มก็ไม่ถือสาและอาสาให้ตัวเองเป็นแบบฝึกหัด เด็กสาวรู้สึกกระอักกระอ่วนใจที่จะปฏิเสธอีกครั้ง จึงเตรียมตัวลองทำดูอย่างระมัดระวัง พริบตาที่เด็กหนุ่มได้สติแขนของเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผลเสียแล้ว เขาจึงรู้ทันทีว่าสิ่งที่เด็กสาวพูดเป็นเรื่องจริง ปกติเด็กสาวจะเย็นชามาก แม้แต่ท่าทางของเธอตอนแก้โจทย์ปัญหาหน้ากระดานก็ดูเท่สุดๆ แต่มีเพียงเด็กหนุ่มเท่านั้นที่สังเกตเห็นว่าเธอเปื้อนฝุ่นไปทั้งตัว เด็กหนุ่มกำลังจะเตือนเธอเมื่อเขาเห็นเด็กสาวแอบกินขนมอีกครั้งทำให้รู้ว่าเด็กสาวหิวอีกแล้ว เด็กหนุ่มจึงเสนอให้เธอดื่มเลือดของเขาอีกครั้ง เด็กสาวมองแขนที่บาดเจ็บของเด็กหนุ่มแล้วรู้สึกผิดเล็กน้อย เด็กหนุ่มสงสัยว่าปกติแล้วเด็กสาวดื่มเลือดอย่างไร เด็กสาวอธิบายว่าเด็กหนุ่มเป็นคนแรกที่เธอประสบความสำเร็จในการดื่มเลือด ก่อนหน้านั้นเธอทนมาโดยตลอด เมื่อได้ยินดังนี้เด็กหนุ่มสัญญากับเด็กสาวว่าจะมาฝึกกับเธอเสมอ และจะช่วยให้เธอเชี่ยวชาญทักษะการดื่มเลือด หลังจากกลับไปที่บ้านเด็กสาวก็เริ่มศึกษาร่างกายของมนุษย์และถึงขั้นฝึกกับของจริงเลยทีเดียว วันรุ่งขึ้นเด็กหนุ่มนำซาลาเปามาให้เด็กสาว เธอดูจะชอบมันมาก แต่พอจะกัดคำแรกเธอกลับลังเล เพราะทำใจกัดซาลาเปาน่ารักไม่ลง เด็กหนุ่มจึงรู้ว่าสิ่งที่เด็กสาวกลัวจริงๆ คือการกระทำของการกัดเขาเลยเลียนแบบซาลาเปาเพื่อกระตุ้นให้เธอกินมัน การกระทำของเด็กหนุ่มทำให้เด็กสาวขำและผ่อนคลายลงได้สำเร็จ จากนั้นเธอก็รวบรวมความกล้ากัดซาลาเปาไปหนึ่งคำ หลังจากนั้นเธอก็กัดแขนของเด็กหนุ่มในลักษณะเดียวกัน และเด็กหนุ่มก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก